อย่างคุณหมอเดินทางท่องเที่ยวทั้งไปบรรยายด้วยไปเที่ยวด้วยเนี่ย
อืม อืม
sextoy เขาถือว่าเป็นแบบเหมือนร้านทั่วๆไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าชาวต่างชาติเขามอง
อืม
sextoy เหมือนบ้านเราไหมคะเขินอายกันที่จะเดินเข้าร้านไหม
อะฮะ คือด้วยความที่ sextoy ของบ้านเราอ่ะมันยังไม่ถูกกฎหมายเนาะต้องบอกตรงว่ายังไม่ได้ถูกกฎหมายนะคะก็
อืม
จะมีแบบซื้อตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบร้านที่เขาเปิดบ้างนะแต่ว่าไม่ถูกกฎหมายก็คือแบบว่ามาขายแบบโจ่งแจ้งอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่ว่าก็ถ้าเป็นต่างประเทศอะค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยที่ไปก็คือไปอเมริกาเนาะไปที่นิวยอร์กนะคะมันก็มีเป็นร้านแบบ Museum of Sex ผ่านสำหรับเซ็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเขาก็จะเหมือนแบบว่า
ค่ะ
แค่ดูบัตรประชาชนเราว่าเกินแบบ 18 ปีอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆซึ่งเกินอยู่แล้ว
อืมๆ <chuckles> ค่ะ
เขาก็จะมีคนดูข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็เข้ามาแบบใน shop ปกติเลยซึ่งก็แบบมีหลากหลายมากคือหมายถึงว่ามีทั้งแบบ
อืม
sextoy นะในแต่ละแบบในแต่ละแบบเขาเรียกว่าในแต่ละรุ่นนะที่แบบว่าเป็นสีสันว่าจะเป็นสีสันต่างๆใช่ไหม เยอะมากมีหลายแบบมีเป็นแบบ limited edition
ค่ะ
เนาะมีแบบรูปทรงอะไรน่ารักน่ารักบางอันเป็นเหมือนแบบตุ้มหูอย่างเงี้ยห้อยลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีที่แขวนเป็นน่ารักน่ารักอ่ะเยอะมากแล้วก็มีแบบทั้งหนังสือเนาะเป็นหนังสือที่แบบว่าแบบสอนในเรื่องของท่าทางในการมีเซ็กส์หรือว่ามีแบบเป็นพวก
อาๆๆค่ะ อืม
เจลหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะที่มันทำให้ไวต่อการกระตุ้นก็มีเนาะหรือว่ามีเป็นแบบ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอะเซ็กเป็นเหมือนของเล่นนะคะเหมือนเป็นไพ่ทาโร่อะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนเล่นกัน
<chuckles> มันเป็นเคล็ดลับหลากหลายเป็นลูกเล่นเนาะคุณหมออืม
แล้วก็แบบ ใช่มัน ลูกเล่นเยอะมากมันแบบตื่นตาตื่นใจมากคือไปเดินแบบโหทั่วร้านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแหวนใส่เป็น
<chuckles>
ที่เป็นดมกลิ่นหรือว่าเป็นถุงยางอนามัยที่แบบว่ามีหลายรสหลายสีหลายกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเปิดกว้างมากๆเลยอันเนี้ยคือไปที่นิวยอร์กคือตื่นตาตื่นใจมากหรือที่อื่นอ่ะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มี
ค่ะ ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ
shop พวกนี้เหมือนกันซึ่งเป็นแบบมันเปิดเผยมากค่ะเป็น
อืม
shop แบบกลางที่ท่องเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็หวังว่าวันหนึ่ง <chuckles> ประเทศไทยของเราก็จะ
<laughs>
sextoy ถูกกฎหมายเนาะเพราะว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรเลยแล้วก็มันก็
เนาะ ใช่ค่ะ
ยังไงอะคือมันก็เป็นอะไรที่มันแบบทำให้
บางทีมันก็ช่วยเหลือคนที่แต่งงานแล้วไปเหมือนกันนะอืมค่ะ
ทำให้ช่วยเหลือคน ใช่หรือว่าคนที่แบบไม่ได้มีคู่อะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
นั่นแหละนะคะก็หวังว่าวันหนึ่งนะคะ sextoy ของบ้านเราจะถูกกฎหมายเพราะว่าบางทีเนี่ยไปเมืองนอกมาอย่างเงี้ยซื้อกลับมานี่ก็เสียวๆแบบว่า
<chuckles>
เอ๊ะฉันจะแบบ
<laughs> จะเข้าได้ไหม <chuckles>
จะเข้าได้ไหมฉันจะแบบว่า
ค่ะ
โดนจับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงเราก็แบบซื้อมาบางทีมันน่ารักเนาะเราก็แบบซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออๆค่ะ อาค่ะ
ลุ้นมากเหมือนกัน
<laughs> ค่ะเอาจริงๆแล้วเนาะคือจริงๆกฎหมายเนี่ยอาจจะหลายปีแล้วยังไงวอนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณาสักนิดนึงเพราะว่า
อืม อืม อืม
หลายๆคู่ในชูรักชูรสที่เขียนมาบอกเนี่ยแม้จะเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยบางทีเพื่อความชูรักชูรสคุณหมอเขาอาจจะมี sextoy เล็กๆน้อยๆเอาไว้สร้างสีสันให้กับชีวิตคู่ก็เป็นเหมือนกันนะคะ
อืม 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 อืมอืม
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร